สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีคนเกิดวันอังคารนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงรายปักษ์นะคะไพ่จะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมถึงสิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณทุกการติดตามทุก Subscribe ไลค์แชร์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะค่ะเรามาฟังดวงกันเลยนะคะว่า มีเรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะ ไพ่จะอ่านเรื่องราว ของคนวันอังคารว่ายังไง พลังงานดวงคนวันอังคารได้ไพ่ราชาถ้วยไพ่เดท ไพ่แปดไม้นะคะแปดถ้วยนะจะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆเกิดขึ้นนะคะไพ่ขึ้นแบบนี้เนาะโอ้โหเปลี่ยนไปทางที่ดีอ่ะ หนึ่งเหรียญนะคะแล้วก็ พลังงานราชาดาบ อืมจริงด้วยหนึ่งไม้นะคะ อ่าสี่ดาบ โอเคเปลี่ยนแปลงจริง เอ่อเรื่องแรกนะคะใครที่ปรารถนาไปทำงานทางไกลต่างประเทศเนาะเดินเรื่องเอกสารวีซ่าผ่านนะท่านจะได้เดินทาง ได้เดินทางไปทำงานต่างประเทศนะคะอ่าและงานก็จะมีความสำเร็จในเรื่องเงินเรื่องรายได้เข้ามานะคะ อืมท่านอาจจะอยู่ชั่วระยะหนึ่งแหละแต่ก็ไม่ได้ถึง นานมากนะคะบางท่านก็อาจจะดูอยู่แค่ อืมสามเดือนหรือบางท่านอาจจะอยู่ ประมาณไม่เกินสองปีสามปีก็มีเนาะ เอ่อที่อาจารย์มองเห็นนะมีการเปลี่ยนใหญ่ๆแบบนั้นน่ะในเรื่องงานนะคะ หรือถ้าไม่ได้แปลว่าไปทำงานต่างประเทศมันก็แปลว่าเปลี่ยนงานอยู่ในเมืองไทยก็ได้ นะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องของงานแต่ย้ายไปในทางที่ดีขึ้น นะคะเพราะอืมเหมือนท่านก็กังวลแหละย้ายไปที่ใหม่มันจะดีไหมเราจะเติบโตในที่ใหม่ไหมเอ่อไพ่ตำแหน่งสรุปดีมากก็คือราชาดาบกับแปดไม้เดอะชาลีออดสามเหรียญนะฮะ ถือว่าท่านถ้ามีการโยกย้ายนะคะโยกย้ายคือแปดถ้วยสี่ดาบไพ่เดทนะคะอืมท่านก็จะมั่นคงระยะยาวๆมีเงินมีรายได้สร้าง ตัวเองมีชื่อเสียงอ่าในเรื่องงานเกิดเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนนะคะ หรือบางท่านนะคะก็อาจจะมองว่า เอ่อถ้ากรณีทำธุรกิจส่วนตัวนะบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ ขายกิจการ ไม่ไปต่อกับตรงจุดนี้แล้วนะ ก็จะไปเริ่มธุรกิจใหม่หรืองานใหม่หรือบางคนก็ กลับไปทำงานที่เดิมไม่ทำธุรกิจแล้วก็มีมันพูดได้หลายประเด็นนะเนี่ย นะคะก็ก็มีบางคนที่จะเป็นเป็นอย่างนั้นนะคะก็ลองดูนะเพราะเป็นดวงภาพรวมอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ นะคะแต่ยังไงอาจารย์มองอนาคตดีอะอย่างน้อยแปดไม้เท้าขึ้นมาสามเหรียญขึ้นมาก็ไม่อดไม่อยากในเรื่องของเงิน เรื่องของรายได้นะคะคนวันอังคารเป็นคน ขยันบอกเลยไพ่ The Chariot เนี่ยขยันมาก ขยันและผงผางตรงไปตรงมา ถ้าข้อเสียก็คือใจร้อนและเป็นคนตรงเกินไปก็ได้ นะคะเป็นคนปากกับใจตรงกันน่ะนะแต่ท่านก็ ก็เป็นคนจริงใจกับคนอื่นนั่นแหละแค่แค่เป็นคนที่ค่อนข้างจะคิดยังไงพูดออกไปอย่างนั้นไม่อ้อมค้อมนะเนี่ยก็อาจจะมองให้ระวังเรื่องของอารมณ์คำพูดนิดหนึ่งก็ได้ นะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีการโยกย้ายการมูฟอะไรก็เปลี่ยนไปทางที่ดีนะคะในเรื่องงาน และถ้าเรื่องการเงินก็เหมือนกันการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะทำให้เรื่องการเงินท่านดีขึ้นเงินเข้ามาไม่ขาดสายแหละไพ่สามเหรียญ เพราะเก่งอยู่แล้วมีพรสวรรค์อยู่แล้วและอาจจะมีเกณฑ์ได้โชคลาภ บางท่านอาจจะได้จากเลขทะเบียนรถเลขที่บ้านก็ได้นะมีเกณฑ์ได้ลาภก้อนใหญ่เหมือนกัน อ่านะคะมีเรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นเหมือนกันนะในเรื่องเงินเรื่องของรายได้บางท่านมีเกณฑ์ได้เงินจาก มรดกมีการสูญเสียอะไรบางอย่างก็ก็มีแต่ท่านเป็นผู้รับผลประโยชน์นะคะ มันก็จะขึ้นแบบนั้นนะคะ ในเรื่องของเงินเนาะในเรื่องของเงินหรือบางท่านเซ้งกิจการ เซ้งได้นะ แล้วไปทำอะไรใหม่ๆอ่ะ อืมบางท่านจะขายที่ขายทางอู้จะขายมานานแล้วเมื่อไหร่จะได้สักที ปักนี้แหละค่ะขายได้ได้เงินนะคะที่อาจารย์เห็นเป็นแบบนั้นนะ อ่าต่อไปในเรื่องของความรัก เอ่อมันเหมือน เขาเรียกว่าทะเลาะกันหนักก็ได้ อืมเหมือนขิงก็ราคาก็แรง น่าจะ เป็นการปะทะคำพูดอารมณ์แรงๆต่อกันนะคะในเรื่องของความรักคนที่มีคู่รักอยู่แล้วนะ แล้วก็เหมือนเขาเดินหันหลังจากเราไป ส่วนเราก็อืมไม่มีหรอกว่าที่จะขอให้เขาอยู่ทั้งๆที่ใจอยากให้เขาอยู่ ก็ยังรักยังห่วงใยแต่ท่านก็ปล่อยให้เขาเดินไปนั่นแหละ ความรักจะเป็นการพัดพากแต่ แต่ถามว่าเลิกขาดไหมอาจารย์มองไม่ขาดนะอาจจะหายไปสักสองสามเดือนก็ปล่อยไปเถอะหรือบางคนมากกว่านั้นเป็นเจ็ดเดือนแปดเดือนก็มี เออนะคะดีที่สุดนั่นแหละคนรักไปทำงานทางไกลต่างจังหวัดต่างประเทศไม่งั้นอาจจะมีเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้น การพลาดพลาดการทะเลาะเบาะแว้ง อืมการแบบไม่คุยกันเป็นระยะเวลานานเกิดขึ้น ในเรื่องของ ความรักนะคะส่วนคนโสด นะคนโสดจะมีคนเข้ามานะอาจจะเป็นคน เอ่อต่างชาติก็ได้หรือชาวราศีมีนชาว ราศีกรกฎอืม ตุลกุมเมถุนอืมเข้ามาก็ได้นะคนโสดนะ มีเกณฑ์ เจอคนที่ถูกใจแล้วก็ได้เรียนรู้อืมนะ พูดคุยกันแบบถูกใจกันน่ะอาจารย์มองคนโสดก็จะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันในเรื่องของความรักนะคะส่วน เรื่องสุขภาพเนี่ยนะคะบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ถ้าใครป่วยเรื้อรังมานานอาจจะเป็นเรื่องของผ่าตัดเข่ากระดูกเนี่ย เออนะคะ เออ บางท่านอาจจะมีเขาเรียกว่ากระดูกทับเส้นเนาะ ถ้ามีเรื่องของการผ่าตัดแบบนี้ก็ก็ได้นะคะถือว่าปลอดภัย นะถือว่าปลอดภัย เออแล้วก็ เรื่องอีกเรื่องหนึ่งโรคนะคะอาจารย์มองเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน นิ่วในถุงน้ำดีก็มีบางคนนะ นอกจากบอกว่ากระดูกทับเส้น เอ่อเข่าขาไม่ดี ก็อาจจะเป็นนิ่วในถุงน้ำดีแล้วก็ เอ่อลำไส้นะคะต้องดูดีๆอาจจะมีเนื้องอกนะคะแต่ รักษาได้ปลอดภัยยังหายได้ ไม่ได้จะเป็นทุกคนนะคะอาจารย์ก็บอกเฉพาะคนที่ อาจจะมีความเสี่ยงก็ไปตรวจสุขภาพนิดนึงนะคะยังไงก็ผ่านพ้นได้นะ อ่าก็โอเคประมาณนี้ดวงคนวันอังคารนะคะ ขอให้โชคดีนะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ